พร้อม <laughs> พร้อมไหม
พร้อม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ
ชื่อ JournymJourney เป็นการเดินทางของความคิด ความฝัน แล้วก็ความจริง ประมาณว่านิ่มชอบ นิ่มแชร์ ดีไหม
ชอบนะ
โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางที่ JournymJourney ทางช่อง YouTube นะคะ รวมถึงต้อนรับเข้าสู่การฟังกันทางพอดแคสต์ที่ออกอากาศทาง Spotify แล้วก็ทาง Podbean ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะนิ่มจะพาเดินทางในประเทศเม็กซิโก เป็นตอนสุดท้ายละ เราจะมาเก็บเกี่ยวเรื่องราวที่มีความเป็นเม็กซิกัน แล้วก็สนุกทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความประทับใจ หรือว่าเกิดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างได้ ในวันนี้ค่ะ นิ่มจะมาคุยในเรื่องของสุราพื้นบ้าน จากสุราที่เคยถูกดูหมิ่นดูแคลนนะคะ ว่าเป็นสุราที่ดื่มแล้วจะตาบอดตาใสเนี่ยกลายเป็นสุราที่มีคนต้องการมากที่สุดในโลกในวันนี้ เมสกาลค่ะ เมสกาลต่างจากเตกิล่ายังไงคะ เขาทำมาจากต้นไม้ชนิดเดียวกันที่ชื่อว่าอากาเวแต่เตกีล่านั้นทำมาจากอากาเวที่ชื่อว่าบลูอากาเวอย่างเดียว ขณะที่เมสกาลเองทำมาจากอากาเวมากมายถึง 200 กว่าพัน และที่เมือง oaxaca ค่ะ มีอากาเวมากถึง 36 กว่าพัน 36 กว่าชนิดให้ลิ้มลองนะคะ แท้จริงแล้วค่ะการที่มีเมสกาลเป็นเครื่องดื่ม หรือว่าเป็นสุราพื้นบ้านของคนเม็กซิกันนั้นเนี่ยมีมานานมากถึง 400 กว่าปีแล้วนะคะ ในยุคที่สเปนเดินทางมาครอบครองเม็กซิโก แล้วก็นำเทคโนโลยีหรือว่าเทคนิคในการกลั่นสุราให้กลายเป็นสุราพื้นบ้าน โดยการใช้พืชพื้นเมืองที่คืออากาเว่นั่นเอง กลั่นออกมาเป็นเหล้าที่ชื่อว่าเมสกาลค่ะ สำหรับนิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนในเม็กซิโกค่ะ มันทำให้นิ่มได้รู้สึกว่าคำว่าเมสกาลหรือว่าเครื่องดื่มอันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในวัฒนธรรมของเขา เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มที่จะอยู่คู่กับคนเม็กซิกัน ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรก็ตาม จะเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง หรือว่างานประจำชาติ งานประจำจังหวัด เป็นเครื่องดื่มสำหรับการสังสรรค์ของครอบครัว ต้อนรับเพื่อนฝูง หรือแม้แต่จะเป็นงานศพ หรือว่าการเฉลิมฉลอง หรือว่าไว้ทุกข์ กับการพลัดพราก นี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้นิ่มรู้สึกว่าเราควรจะต้องรู้จักกับโลกสมัยใหม่ กับเพื่อนเก่าที่ชื่อว่าเมสกาลให้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ นิ่มก็เลยหาทางนั่งรถออกไปจากเมือง ไปสู่ดินแดนที่เขาปลูกอากาเว่ที่ชื่อว่ามาซัตแลนด์ค่ะ
นี่คือแบบการนั่งรถของการเดินทางอย่างหนึ่งใน oaxaca ที่ เราต้องแชร์รถกับ คนทุกคน ประหยัดน้ำมันนะ
ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเป็นถนนเส้นคนเมานะคะ เพราะว่าสองข้างทางเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีการปลูกต้นอากาเว่ แล้วก็รวมถึงมีปาเลงเก้ หรือว่าโรงกลั่นขนาดเล็กอยู่สองข้างทาง เป็นที่แน่นอนว่าคนที่ขับมาจะต้องมาแวะชิม แวะดื่ม แล้วก็แวะซื้อ
ข้างหลังนิ่มที่เห็นอยู่อะค่ะ มันเป็นสิ่งที่นิ่มตามหามานานมากแล้ว มันคือถ้าเผื่อเป็นประเทศไทยคือเหมือนกับเราตามหาทุ่งนา หรือว่าเราตามหาสวนผลไม้อะไรสักอย่าง แต่ว่านิ่มอยู่ที่นี่ที่ oaxaca ที่ประเทศเม็กซิโก นิ่มมาตามหาเครื่องดื่มที่แบบจรุงใจมาก เขาเรียกว่าเป็นเบื้องหลังของเครื่องดื่มที่ชื่อว่าเมสกาล และที่นี่ก็คือทุ่งของการปลูกต้นอากาเว่
ความมากมายแล้วก็หลากหลายของอากาเว่เนี่ยจะต้องอาศัยทักษะของคนที่เข้าใจในสภาพภูมิอากาศ แล้วก็รู้จักพืชพันธุ์อันนั้นเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่มีใบเล็ก ที่เรียกว่ามาเดควิชหรือว่าพันธุ์ที่เป็นใบใหญ่ที่เรียกว่าเอสปาดีน การทำไร่อากาเว่ของ oaxaca หรือว่าการที่ดื่มเมสกาลทั่วๆไปเนี่ยค่ะจะผลิตมาจากเอสปาดีน เพราะว่าสามารถให้ปริมาณของน้ำตาลมากกว่าชนิดอื่น แล้วก็ใช้เวลาในการเจริญเติบโตน้อยกว่าพันธุ์อื่น คือประมาณ 4-8 ปีนะคะ ก็จะสามารถใช้ต้นเอสปาดีนอันนั้นกลั่นเป็นเมสกาลได้
ไม่เคยรู้สึกว่าเมื่อ รู้สึกว่าคราวนี้เนี่ยนิ่มสามารถได้เข้าใกล้กับชีวิตของคนที่อยู่ที่นี่จริงๆ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ไร่อากาเวแล้วก็ได้คุยกับ farmer หรือว่าชาวไร่ที่เขาเป็นคนปลูกอากาเวที่นี่แล้วก็คุณลุงคนนี้เขาก็ เคยไปทำงานอยู่ที่อเมริกา เสร็จแล้วก็กลับมา อยู่กับครอบครัวที่นี่ต่อ อันนี้ก็เป็นชีวิตของชาวบ้านที่ ถ้าเรามาแค่ผิวๆนี่มาเอา oaxaca ประมาณ4หน แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรก เฮ้ยตื่นเต้นมากพูดจาไม่ถูก เป็นครั้งแรกที่ได้มาถึงแบบ ไร่อากาเวที่อยากจะมาจริงๆอ่ะ ดู
การผลิตเมสกาลเองสำหรับนิ่มค่ะทำให้นิ่มได้มาเห็นถึงรากของเครื่องดื่มก็คือมาตั้งแต่ต้นไม้ มาตั้งแต่คนดูแล จนกระทั่งไปถึงกระบวนการกลั่น มันทำให้เรารู้สึกอภิเชษถึงขั้นตอนต่างๆมากมายว่ามันมาจากมือแต่ละคน มาจากใจของแต่ละคน ในการที่จะต้องเข้าใจแล้วก็ทนุถนอมในกระบวนการทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง นิ่มเจอคุณลุงชาวไร่คนนี้นะคะ นิ่มตกใจค่ะว่าทำไมเขาถึงพูดภาษาอังกฤษได้ เขาก็เลยบอกว่าเขาเคยแอบหนีข้ามพรมแดนไปที่อเมริกา ไปทำงาน แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เป็นเพราะว่าผลผลิตของต้นอากาเว่ในการปลูกมากขึ้น เป็นเพราะว่าความนิยมของเครื่องดื่มเมสกาลนั้นสูงขึ้น จึงทำให้การกลับบ้านของเขามีงานทำ มีรายได้มากเพียงพอ ในวันนี้ที่นิ่มไปเห็นค่ะ เขากำลังดูแลต้นอากาเว่ต้นเล็ก ที่เรียกว่าจะเอาต้นเล็กอันนั้นเนี่ยเอามาริดใบให้มันเหลือแต่หัวใจ แล้วก็มีรากเพื่อจะนำไปปลูกในไร่อื่นๆต่อไป การที่จะขยายพันธุ์ต้นอากาเว่เนี่ยมันละมุนละไมมาก เพราะหากเราเอามือไปจับดอกที่สูงขึ้นเสียดฟ้าจากต้นไม้เนี่ยนะคะมันจะทำให้เป็นการขัดขวางกระบวนการเจริญเติบโตทันที เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นต้นอากาเว่ออกดอกสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า เรากลับไม่ได้มากับใบเนี่ยนะคะ อยู่ห่างๆเขาค่ะ เพราะว่าการที่เราไปจับเขาเนี่ยมันจะเป็นการหยุดหรือว่าฆ่าต้นอากาเว่ตัวน้อยๆไปหนึ่งต้นทีเดียว เพราะว่านิ่มไปไม่ทันกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบนี่แหละค่ะ มันเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่ง ทำให้นิ่มยังอยากจะเดินทางแสวงหาให้ไปถึงวิธีการทำให้ได้ว่าการที่เราเดินทางออกไปตามแต่ละปาเลงเก้เนี่ย เราจะได้พบกับอะไรบ้าง เราจะได้เจอกับวิธีอะไรบ้าง เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันนัดกันไม่ได้ มันต้องอยู่ที่ว่าเราไปถึงเวลาที่เขาทำอยู่หรือเปล่า แล้วเขาทำขั้นตอนไหน ดังนั้นค่ะ นิ่มก็เลยเดินทางกับคุณอัลวิน คุณอัลวินนี่เป็นคนแคนาดานะคะ แต่ว่ามาหลงรักเสน่ห์รสชาติและประเพณีของสิ่งที่เรียกว่าเมสกาลอันนี้ จนทำให้เขาเนี่ยพาคนมากมายหลายคนไปเยี่ยมชมแต่ละปาเลงเก้ จนกระทั่งเป็นที่มาของหลายๆคนนั้นเนี่ยทำงานกับคนที่ทำเมสกาลจนกลายเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์เมสกาลของตัวเองระดับโลกค่ะ หลังจากที่ได้เห็นท้องฟ้าสีครามอ่อนนะคะ เมฆสีขาวสะอาด แล้วก็ภูมิประเทศสองข้างเป็นภูเขาหัวโล้น แต่มีสีเขียวของทุ่งเมสกาล ไม่ใช่สิ ทุ่งอากาเว่แต้มเนี่ย นิ่มปล่อยตัวเองเลยค่ะ ว่าชะตากรรมของนิ่มในวันนี้ แล้วแต่คุณอาวินจะพานิ่มไป เราหยุดกันที่ปาเลงเก้เล็กๆนะคะ แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราพบระหว่างทางนั้นเราจะเจอใคร แต่ดูเหมือนกับว่าเราจะโชคดีค่ะ เพราะว่าในแต่ละที่ที่เราเดินทางกันไป ต่างก็ยังมีความ active หรือว่ากำลังทำเมสกาลอยู่นั่นเอง ตั้งแต่มีการเอาหัวหรือที่เรียกว่าพินย่าเนี่ยนะคะ ตัดใบแล้วเอามากองเอามาสับรอไว้ รอสำหรับที่จะเผาไฟ เมื่อเผาไฟเสร็จแล้วก็จะเอา บากาโซอันนั้นเนี่ยลงไปใส่ในหม้อกลั่น รายละเอียดแล้วก็ดีเทลในแต่ละปาเลงเก้เนี่ยนะคะ มันมีตั้งแต่การเลือกฟืน หรือว่าชนิดของอากาเว่ หรือว่าความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ และในบางที่ค่ะ ที่คุณอัลวินเล่าให้ฟังคือว่าเขาจะเป็นลักษณะของ co-op ก็คือมีการเอาอากาเว่ของแต่ละคนเนี่ยมารวมกันเพื่อจะเผาพร้อมๆกัน เป็นการประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ รู้ได้ยังไงว่ามันจะแตกต่างกัน ก็แต่ละคนก็จะมีการกากบาทอากาเว่บ้าง หรือว่าทำสัญลักษณ์เอาไว้ เมื่อเผาเสร็จแล้วนะคะ อากาเว่เหล่านั้นก็ยังจะเป็นของชาวไร่แต่ละคนเหมือนเดิม ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปสู่กระบวนการกลั่นที่มีเทคนิคหรือว่ามีวิชาเฉพาะทางค่ะ
Being distilled to maximize the economic benefit. How so?
และความสนุกของการเดินทางกับคุณอัลวิน อย่างที่เราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยมันจะเอื้ออะไรให้เราเนี่ยก็คือการได้เข้าไปชิมเมสกาลของแต่ละบ้าน บางบ้านนะคะก็มีการใส่ใบแคนนาบิสหรือว่าใบกัญชงลงไปด้วย เพื่อจะให้มีประโยชน์ในการที่ให้ความผ่อนคลาย หรือว่าคนเม็กซิกันบางคนค่ะ ก็จะสั่งให้แต่ละปาเลงเก้อันนั้นเนี่ยทำเมสกาลในรสชาติที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะมีความหอมแบบเหมือนกลิ่นฝน หรือว่ามีความแห้งเหมือนดินฤดูร้อน หรือว่ามีความชุ่มฉ่ำเหมือนการเดินเข้าไปในป่าหลังฝนตก มันเป็นศิลปะค่ะ มันเป็นศิลปะที่แต่ละคนเนี่ยจะนำมาทำให้เราได้รับชิมรับชมไม่เหมือนกัน
What's your real full name?
สำหรับนิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีของครอบครัวไหนก็ตาม หรือว่าปาเลงเก้ไหนก็ตาม นิ่มรู้สึกอยากจะยกมือไหว้ แล้วก็เคารพในภูมิปัญญาที่เขายังสืบต่อกันมา แล้วก็ยังแบ่งความรู้อันนั้น แบ่งรสชาติอันนั้นให้กับพวกเราที่เป็นคนนอก อย่างไม่มีความลับอะไร เพราะว่าเสน่ห์ ของการดื่มเมสกาล เสน่ห์ของการผลิตเมสกาลนั้น มันมาจากการชิม มันมาจากการชง มันมาจาก elements หรือว่าส่วนประกอบของธรรมชาติที่ให้มา เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณดื่มเมสกาลขวดไหน แล้วรสชาติซ้ำกันเหมือนเดิม นิ่มขอบอกว่าคุณไม่ได้ดื่มเมสกาลที่ทำมาจากมือของคนจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่มันมาจากมือเนี่ยนะคะ แต่ละครั้งมันคือความมหัศจรรย์และตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ารสชาติมันจะต้องไม่เหมือนเป็นอุตสาหกรรม ไม่เหมือนกันสักครั้ง ไปมาตั้งกี่ปาเลงเก้คะ จะไม่จิบจะไม่ชิมนี่เป็นไปไม่ได้เลย นิ่มรู้สึกว่าการที่เราได้เข้าไปถึงต้นตอหรือว่ารากของการผลิตทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นความสุข มันเป็นความสุขใจที่เราได้สามารถให้ความเคารพในสิ่งนั้นมากพอ เมสกาลก็เหมือนกันค่ะ นิ่มให้โอกาสตัวเองในการชิม
This is like a rainwater. So fresh, right? It's different.
Ujú.
Can you tell him it tastes like rainwater?
Dice que prueba, sabe como agua de lluvia, muy fresca. Pulquero. This agave is known as agave pulquero.
Pulquero. Okay, wow.
That's the mezcal from this one right here.
คนที่เป็นเซียนเมสกาลนะคะ จะสามารถบอกได้จาก
Okay.
จิบแรกทีเดียวนะคะ
You wanna try?
หรือว่า สูดลมแรกทีเดียวนะคะว่ามาจากต้นอากาเว่พันธุ์อะไร
No, because I'm working.
เหมือนกับคนที่ทำไวน์ เหมือนกับคนที่เชี่ยวชาญเรื่องกาแฟ ดูนะคะ คนนี้คือคนทำเมสกาล เขาใช้วิธีในการวัดระดับแอลกอฮอล์ก็คือว่าถ้าฟองอากาศออกมาใหญ่ แล้วก็หายไปเร็ว คือว่ามีแอลกอฮอล์แรง แต่ถ้าเผื่อว่าฟองอากาศออกมาเล็ก แล้วก็หายไปเร็ว แปลว่ามีแอลกอฮอล์น้อย นี่แหละค่ะ อุปกรณ์หรือเครื่องมือไม่สามารถจะทำให้มันมีความรู้สึกว่าสนิทสนมได้ เท่ากับการเป็นเครื่องดื่มแฮนด์เมด
นี่ขณะที่นิ่มมาชิมเมสกาล ปรากฏว่ามันมีวัฒนธรรมที่มันคล้ายกันในเรื่องของการกินก็คือหนอน นี่คือหนอนสีแดงๆที่อยู่ในหัวใจของตัวอากาเว่ที่เขามาทำเมสกาล แล้วก็เขาเอาไปทอดคลุกเกลือ คล้ายๆรถด่วนที่เมืองไทยเลยอ่ะ <laughs> Delicious อร่อย อร่อย ไม่แต่ว่ามันเป็นหนอนสีแดงอ่ะ เหม็นหืนน้ำมันนิดนึงอะ
นิ่มชอบนิ่มแชร์นะคะ
กินได้ โอเค
นิ่มไม่ได้มาบอกวิธีการกลั่นเหล้ากินเอง
Gracias.
อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ในสิ่งที่เรามองเห็นว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถยกระดับอย่างจริงจัง ให้กลายเป็นเศรษฐกิจที่มีคุณค่าต่อประเทศ การท่องเที่ยว และคนที่ทำได้อย่างไรเม็กซิโกยังมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าคราวหน้าค่ะ ใน JournymJourney ที่ช่วยกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กันตรงนี้เนี่ยนะคะ จะพาไปเดินทางที่เกาะภูเก็ต ที่นิ่มอยากจะบอกว่าเราจะต้องเสร็จทุกรายค่ะ เพราะว่าภูเก็ตไม่ได้มีเป็นเพียงแค่ป่าตองช้อปปิ้ง หรือว่ากินอาหารพื้นเมือง นอกเกาะรอบเกาะในเกาะลึกๆ ในแบบ JournymJourney จะเป็นยังไง คราวหน้าตามกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกัน สวัสดีค่ะ พร้อม
พร้อม
พร้อมไหม
รายการนิ่มชื่ออะไรนะ
ชื่อ Journym Journey เป็นการเดินทางของความคิด ความฝัน แล้วก็ความจริง ประมาณว่านิ่มชอบ นิ่มแชร์ ดีไหม
ชอบนะ
โอ้โห แล้วทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย